กดอยู่ไส สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ เอฟ ซี โรงเรียนเลิกแล้วนะคะ โรงเรียนเลิกแล้ว ดูตาสาวอุ้มนะคะ
ไปเห็นเจ้าพ่ออยู่ โอ้ยมีชื่อให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ ของพ่ออู๊ดพ่ออู๊ดมารับหน่อยพ่ออู๊ดได้กระเป๋าอย่างสวยเลยอ่ะ
พ่ออู๊ดพ่ออู๊ด ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ ขอบคุณสำหรับของฝากมาทางผ่านทางบ้านน้องดาวขอขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ ของพ่ออู๊ดขอ
ของพ่ออู๊ดค่ะขอบพระคุณมากๆค่ะ เดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวอ่านข้อความแป๊บนึง เดี๋ยวก็เดี๋ยวรอครับ มันจะได้ทุกคนอยู่ ขอมอบด้วยใจ จากนางสาววังทอง วังวิสัยให้กระเป๋าใช้แล้วรวย คนละหนึ่งใบถ้าไม่ชอบลาย เปลี่ยนกันได้นะจ๊ะปลอให้แต่กระเป๋านะจ๊ะ ส่วนตังค์ต้องหาใส่เองนะจ๊ะ ขอให้รวยทุกคนจ้าวาสันวา
<laughs> ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ขอบพระคุณของจานเอ็มค่ะจานเอ็มเอากระเป๋า
ทุกคนใส่มานั่นเนี่ย
ถ้าที่สีจันอยู่
<laughs> เอาไพ่เบิงไพ่เบิงคือบอ
ควันป้อมควันป้อมเอากระเป๋า
ขอบคุณสำหรับกระเป๋านะคะ กระเป๋า ที่ผ่านมาทางบ้านน้องดาวก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
ของพี่อ้น พี่อ้นก็ได้ขอบคุณจ้า
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะสำหรับท่านผู้ที่มีผู้ที่ฝากมานะคะ
ใจไม่รุ่นเลยวะแม่ถือใจไม่รุ่นเลยวะ ถือใจไม่รุ่นเลยวะ คุณน่ะถือใจ
จะไปจกหาอย่าง
ของผู้สาวไหน
สวยมากค่ะ ของแม่แม่ไงคะ
เอาพอเริ่มพอเริ่มเรียกไหนอย่างวะ พอเริ่มอย่างวะ
<laughs>
แม่โมมีท้องค่ะ
โอ้ย
ว่าคนก็สิเลือก
หลายๆค่ะ
สวยแท้ว่าจะ
เอาให้ คนนี้แก้แกได้ของ
แม่มงคลค่ะ
ผมมีแสนนี่นะ
มาที่ค่ะ
เออ สายหยัง
คุณป้อมเอาได้เลย
สายหยังล่ะ
เป็นไม่บ่
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อขอให้แม่ เอฟซีมีสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เป็นสายหยัง
แม่เจ๊ตา เจ๊ตาคือเจ้าของเนี่ยวะแม่สีก็หาเงินใส่ของ
สายได้พร้อมไหม
อันนี้ของจานเอ็มจานเอ็มนะคะ
ใส่ก็สับ
เก็บเอา
นี่ไงนี่ไงนี่หยัง
บ่แม่น
มันเป็นนี่หยัง
เออสายชาติ
สายชาติพร้อม
สายชาติพร้อม
เอาไว้สายชาติกระโทษครับ
แม่เลิกแม่เลิกก็ได้
อ๋อ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้
ได้
ต่อไปที่เปิด
อ้าวกระเป๋า
กระเป๋าจะขึ้นหนาหักแต่ฮะ
แม่แก
อ้าวของข่อยก็มีติ
แม่
ขอบคุณค่ะขอบคุณนะคะกระเป๋า เอ้า
ได้เมียเจ้า
แม่ดาวบางคนขอบพระคุณค่ะสวย
ขอบคุณค่ะกระเป๋า ผัวก็ได้เอาพ่อใหญ่เลิกเออพ่ออันเจ๊กบ่ท่านได้น้ำมูติเอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้ง
อันพูดถึงว่าของแม่แก้วตาหนึ่งอะไรคือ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 เจ้าของแท้
อันนี้เกี่ยว นี่แม่ใส่แล้วก็ผัวตรงเนี้ยตัวนี้แม่
เนาะ
โอ้กระเป๋าสวยมากเลยนะคะ
ลูกใต้เจ้าได้
อู้สวยงามมากเลยนะครับ
สวยมากๆขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณสำหรับของฝากนะคะที่ผ่านมา
โชว์ของข่อยน้ำเบิง
เอาลูกสาวเอาไปใส่
โชว์ของแม่ดาวน้ำเบิงเอามาโชว์แข่งกันมากของใครจะสวย
ของไผนี่ของพ่อเลิฟบอกของแม่เลิฟ
ของแม่เลย แกะแกะนี่แม่ซี่เพนรุ่นนี่แกะโชว์กันอยู่นี่
ผมเบิร์นเมื่อกี้ก่อน
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
ป้าดของแม่ค่ายไหมของแม่ค่ายไหม
ของข่อยขึ้นเลิศแท้ มันเขาก็ข่อยบ่ล่ะ <laughs> สวยมากเลยนะคะกระเป๋าสวยมากเลยนะคะขอบคุณมากๆนะคะ
แม่สีมาแกะเบิ้ง
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ได้กระเป๋าค่ะพ่ออูดแต่ว่าเงินนั่นไปหาใส่เอาเองเด้อเงินนั่น
เงินหาใส่เอาเอง
เออ <laughs> กระเป๋าเพิ่นก็ได้มาให้แล้วเงินน่ะไปหาใส่เอาเอง สวยมากเลยนะคะเดี๋ยวมื้ออื่นอุ้ย
มือนะพ่าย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 
อุ้ยข่อยสิกล้าพายตีข่อยเสียดายเนาะ ฮะ
จ้า
ข่อยสิกล้าพายตีข่อยก็จะเอาไว้แต่ออกงานบ่
ขอบคุณ
เฮ็ดจังไดนี่
ทุกท่านนะคะขอบคุณ
นี่
สวยสวยมากเลยนะคะกระเป๋า
มากๆสำหรับของฝากในวันนี้
พอดีเลยเนาะ
สวยๆอืม
ขอบคุณทุกๆอย่าง
อ่ามีเงินบ่ล่ะ
บ่หาใครเองเพิ่นบอกอยู่นี่
โอ้เงินไหนหาใช้เอง
หาใครเองไปเข้ากลับบ้าน
ไปเฮากลับบ้านขอบคุณนะคะขอบคุณแม่แม่
ขอบพระคุณมากๆครับ
เอฟ ซี นะคะสำหรับของฝากนะคะ
ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะคิดสิ่งใดก็ขอให้สมดังปรารถนาทุกประการ
ไป
ขอแห้งมาเด้อพี่น้องเด้อทำความสะอาดกันหมดเด้อ
เจอ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็
เออคนไหนว่างก็ขอทำความสะอาด
สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอบคุณคร
ขอบคุณมากนะครับขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณ
ับ
ที่ที่สวยๆค่ะมีแต่มีแต่งามๆเลยค่ะกระเป๋าคุณหลายๆด้วยค่ะกระเป๋าค่ะเก็บไว้นาน
เราจะสู้ผ่านวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ
มันจะลอกนะคะ <laughs> โอ้ยไม่ค่อยกะทิพายเรื่อยๆแล้วค่ะงามปะนี่
เร็วมันคำแล้วลูกเร็ว
แม่ค่ายก็คงจะไม่ได้เก็บขยะช่วยเพื่อนๆนะคะแม่ค่าย <laughs> เดี๋ยววันหลังจะช่วยนะคะ ไปแล้วค่ะสาวอุ้มไปแล้ววันนี้ เลิกเรียนแล้วค่ะวันนี้เราก็ไปทำบุญนะคะทำบุญ น้องๆไปทำบุญนะคะวันนี้ สายบุญ และไปกับแม่แม่ เอฟ ซี เนาะ
ทุกท่านที่ร่วมทำบุญสร้างโบสถ์
อืมกระเป๋าค่ะกระเป๋า หมุนนะคะหมุนนิดนึงค่ะต้องขอโทษนะคะเน็ตหมุน อุ้มสิไปในเขาบ่นั่นอุ้ม เมื่อบ้านแล้วค่ะเมื่อบ้านแล้ว เรื่องพ่อใหญ่อูดไพ่ทั้งสองขางเลยค่ะ <laughs> มามาน้อยน้อยน้อย น้อยเอ้ยไปนี่ มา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 เด้อมาเด้อมาเด้อไปยังนั่น โอ้ยเบิ่งไปน้ำมูเพิ่นล่ะ กลับบ้านเฮากลับบ้านเฮา อยากไปกับเพื่อนนะคะอยากไปกับพี่ๆเขา ไปแล้วสูนสามีตังมาหับเร็ว สามีตังนอนเฝ้าบ้านค่ะมื้อนี้บ่ไปเลยค่ะอยู่บ้านเมิดมือตั้งแต่มาตะบุญ มาตะบุญแล้วก็อยู่บ้านเลยค่ะสามีตัง มาถึงบ้านแล้วนะคะ สาวอุ้มหอดบ้านแล้ว อยากไปกับเพื่อนค่ะสาวอุ้มอยากไปกับเพื่อน คุณนายไม่ได้ไปนะคะแม่มาได้กับบ่ไปค่ะเห็นแม่มากับบ่ไป เดี๋ยวเราไปดูของฝากนะคะของฝากอยู่ที่บ้านนะคะ นี่คุณนายคุณนายเอ้ย ไม่ยอมไปเลยนะคะคุณนายเฝ้าบ้านให้ค่ะ ผู้ใดเด็กหน่อยมากแต่เห็นตะลุด ไปทางใดเหมือนน้อง มาลุ้นของฝากด้วยกันนะคะขอบคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ ก็ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะเด้อ
มาจากไหนเนาะ
ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะลำลำรวยๆด้วยค่ะเด้อ ขอบคุณที่ยังคิดฮอดและก็ได้มีของฝากมาให้
มาจาก จากสงขลา
ฮะมาจากสงขลา
สงขลา คุณพี่เกื้อกูลนะครับ
ขอบคุณคุณพี่เกื้อกูลนะคะ
มาจากสงขลา
มาจากสงขลา
ขอบพระคุณมากนะครับขอให้จงเจริญรุ่งเรืองอยู่ดีมีแห้งเด้อครับ เนี่ย อุ้ยยังไงอยู่ใต้ท้อง
<laughs>
เอามาไม่ไปเชียงที่ไหนเอามาที่
อามามาเบิ่งของฝาก
มามาเอาของฝากเร็ว ไปลักเสื้อไผ่โพแมวไป ทุกพ่อจะเปิดก็
นี่คุณนายนะคะคุณนาย
ไหนไหนเอาที่ เพี่เลย
คุณนายก็มารอนะคะ เพิ่นก็คิดว่าแต่ของเพิ่นตีนี่เพิ่นเฝ้าเล่นมากเลย
เฮ้ย
เอาเปิดเบิ้งเปิดเบิ้งแล้วค่ะเป็นของคุณนายเด้
อย่างนี้เนาะ เมื่อตอนไหนล่ะ มาดูแล้ว
<laughs>
เอานี่
ลุ้นนะคะลุ้นของฝากไปกับพ่ออูดนะคะ น้องป้ายก็มาแล้วนะคะ ได้ใบมาบอกอู้อย่างไรเถอะ
น ม
อย่าญาติกันอย่าญาติกันใจเย็นเย็นใจลมลม
เดี๋ยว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  ค่อยว่ากัน อันนี้เป็น อะไร
มันยัดมาเด็กจังเลย
โอ้อัน
แม่
ขอบคุณนะคะ
นี้แม็ก
มีตังก็
แม่
อันนี้ขนม
ลูกสาวพ่ออูดใช่ค่ะ
อันนี้ยัง
เฮ้ยมึง
น้ำพริก น้ำพริกก็เป็น
น้ำ น้ำพกเผา
นะ
เออน้ำโพกเผา
เออน้ำพริก
มันเป็นแบบไหนน้ำ
น้ำพริก สระอีอยู่
ฮะ
โอ้
ตรงนี้เออเออมันเป็นน้ำพริก
<laughs> ว่าจะได้ก่อนน้ำพก
แล้วก็มาใช้เป็นน้ำพริก
เอา สีอีนี่แหละก็พริก
สระอีเป็นตัวพริก
น้ำพริกเผา
นี่
น้ำพริกเกลือนเนี่ยท่าหนาเถอะ
โอ้โหหลายอย่างมากเลยนะคะ น้ำพกเผาพออุดเพิ่นว่า
ทีม ยัง
โอ้หลายอย่างหลายเนี่ยมีแต่ขนมแซ่บๆเลยวะ
โอ้ยหลายอย่างแห้งเอาเปิดเปิดออกให้เมดเจ็บออกให้เมดสุยางเบิ้ง
อืมอืมอืมเอานี่นี่
นะคะมีอหยัง
นี่ยังเกินยังตัวนี้
อหยังสิไปหูติเนาะ
เกินยังนอนเขาเคยกินอยู่
เกาอ้อม
เกาลัดติ
เออเขา เออนี่ละ
แมนบ่แมนบ่ซิมเบิ้ง
เอาแกกันเลย
หกอันหกอัน
ข่อยว่าแล้วเว้าผิดเพิ่นว่า <laughs> น้ำน้ำโคกเขาติน้ำ
เฮ้ยนี่ยังเลย
น้ำผก
อะไรนั่นน้องป้ายอหยังนั่น
ขนมเล็กน้อย
<laughs>
ขนมเล็กน้อย
แกเด้อ
เอา
นี่ก็ขนม
โอ้ย โอ้ย
อันนี้ก็พัดมีไปมักพัดมี
โอ้ยมีมี
พัดมีครับ พี่น้องเอ้ย
เปิดเบิ้ง
รู้สึกว่าเครื่องเครื่องตายเลยล่ะ
นี่อ่ะ
เป็นหยัง
ซิมก่อน
ขอบคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ
กล้วยเล็บมือนาง
หืม
อืม
อบแห้ง นี่กล้วยเล็บมือนางอุ้ย
อิหยังนั่น
เอากล้วยให้น้องค่ะ กล้วยให้ให้น้องค่ะ
เปิดเบิ้งเปิดเบิ้งเป็นอิหยัง
ไปเอา
นี่จุดจับ
อุ้ย อะไร เอาก่อนให้เอา อืม เสื้อตู้เย็น
โอ้คนที่เพิ่นมาเพิ่นสิเอากล้วยมาให้น้อง
อืม
ที่ว่า
อืมเอากล้วยให้สร้าง
ที่ที่เพิ่นว่าให้ซื้อกล้วยให้สั่งกล้วยให้บ่แม่นของเจ้าดอก
เออ
เอาไว้ซื้อให้อุ้มบุญพ่อใหญ่อูด
น้ำพกเผา
<laughs> ขอบคุณนะคะ ขอบคุณ
มาจากหลายบาทพี่น้อง
ขอบคุณ
ฮะ
ขอบคุณนะคะสำหรับของฝากมาให้กับบ้านน้องอุ้มบุญ
เดี๋ยวเดี๋ยว มาพี่ปอกก็ยากดีนะ
<laughs> เพิ่นให้ให้ลงกล้วยให้ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
เด็กเรียนมาหลาย เออลูกกล้วยเดี๋ยวผมจะลูกกล้วยไว้ให้นะครับ
ให้คะแนนมานะคะ ว่าจะให้ลงกล้วยให้
ขอบพระคุณคุณพี่เกื้อกูลมากเลยนะครับขอให้จงมีแต่ความสุขความเจริญนะครับ
บอกเพิ่นเห็นเฮาลงมื้อนั้นแล้วเพิ่นก็เลยบอกนะว่า
ขอให้ จงมีแต่ความสุขความเจริญปรารถนาสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอายุมั่นขวัญยืนนะครับขอบคุณครับ อันนี้อันนี้ไว้
ยังล่ะ ไป ไปกินอีหยัง
นี่ไว้ซื้อขนมให้น้องซื้อกล้วยให้น้องนะครับ พออยากกินอันเล็บมือหน้ามันจะหน่อย
ดูน้องไปนะคะ
จะแกะมองไหนได้ อู้
เอา
ขาดใจ
เมื่อแกคือกังหรอ
กล้วยเล็บมือนาง อืม อืม
กล้วยตาก
นี่กล้วยเล็บมือนาง
กับแมนอยู่เพื่อเขามาเฮ็ดกล้วยตาก
อืมครับ
แซ่บ
กินซ้ำอยู่
น้องป้ายกินอะไร ให้พ่อใหญ่อูดกินนะ ให้พ่อใหญ่อูดกินจากอันเบิ่งเออเอา
พูดอะไรเออพูดอะไร
ว่าไง
เอาพ่อใหญ่อูดจะกินเป็นบ่แม่ลูกอมบ่ล่ะไปฮะลูกอม
อะไร
ไหนไปโอ้ยผมไม่เห็นเรากินแล้ว
เอาลองเบิ่งลองเบิ่งเอาจากอันเบิ่งอุ้ย
เอาเอาไหนไอ้เอา เอา
อืม
เอาจากอันนึง
มันจะเรียกว่าล่ะ
โอ้ยหน้าตาบ่คือดอก ลูกอม
อมแล้วดูดดูดแล้วอม
คักหลายคักหลาย
นี่กูไม่
ยังลูกอมคือกันตินะเจ้าก็สิมักเนาะลูกอมนี่
นี่ก็แม่น
ถึกใจว่าลูกอมฮะสัมผัสแน่ถึกใจว่าลูกอม
มันบอกอะไร นั่นออก
แต่ว่าตาบวม
เริ่มดันดันขึ้นมาเลย
เริ่มดัน
อืม
บ่บวมดอก
เริ่มตาจะปิดมือเสาไปว่าแท้ มือเสาปิดแท้
พูดจ้า
ซื้อกล้วยให้น้องกินอืม
ซื้อกล้วยให้น้องกิน
อืม ขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณสำหรับของฝากมาให้กับ
เอาเอาเอาไปไปไอ้แม่แม่ให้กินเลยทีนี้
เอาไปให้เอาไปให้แม่กินอีกก็ได้
แม่ปลาใส เอาไปไปให้น้องไปกินไปอยู่พวกอยู่เนาะ
ตาบวมค่ะ แม่งเขาแม่งเขาตา พอจงไว้น้ำจงไว้น้ำ ไว้ถ้ากินยามมื้อเช้าน้ำ
ไม่น้องกิน
เอาไปให้แม่ฟ้าใส
เห็นไหม
ไม่แม่ให้น้องก็คือ
ตาบวมเป็นอะไรแม่งแม่ง
เริ่มเริ่มเลย
บู้คือกันค่ะแม่งหยังดอกแม่งน้อยๆแม่งขี้สร้างเป็นคือพ่อเลื่อนนั่นล่ะค่ะ
แม่งขี้สร้าง แม่งขี้สร้างช่วงช่วงนี้มันเป็น
น้ำพวกเขา
มีผลมีอย่างเนี่ยมัน
มีฝนแม่งหลาย
อืมแม่ง
แม่งพวกนี้เพิ่นจะตอมตาม
ขันย่ามมือแรงย่ามมือแรงสิ อยู่ในขี้สร้างนี่มีแต่แม่งน้อยๆนะครับ
<laughs> สงสัยอิจฉาตาลื่นพุ่นวะ
เอออยากเป็นน้ำกันไม่ได้
<laughs> พี่ชวนพิษ <laughs> สวัสดีค่ะ
เอาไปให้น้อง
แม่งหลายค่ะแม่งแม่ง แม่งขี่สร้างพุ่นวะ เออกล้วยไว้ก้อนตัวนั้นโอ้นี่กล้วยก็เต็มอยู่นี่ กินแล้วก็อุ้มบุญกินแล้วก็เหยียบใส่ขี้ดิน เอาให้แม่ฟ้าใสก่อนนะคะ ขอบคุณพี่สกายนะคะ นี่สำหรับ อะไรนะ ชมพู่ชมพู่หวานหวาน แล้วก็ขอบคุณคุณพี่พี่ยังกบคุณทรงมากนะ คุณพี่เกื้อกูลนะคะ บักชมพู่แซ่บค่ะหวานค่ะนี่ ก็แบ่งไปให้เพื่อนๆกินด้วยแล้วก็จงไว้ให้ฟ้าใสก็อุ้มบุญน้ำค่ะนี่
เป็นมาทางช่วงไกล
โอ้แซ่บ ทำบักไงเลย
ไม่ดีคุณเปล่าแห้ง มุม
แซ่บแซ่บหลาย
ไปกินนี่เบิดบนนี่
หวานเนี่ย
อือ
พ่อใหญ่อูดเอ้ย
มันเด็กหน่อยสิกินอย่างนี้เนาะ ป่ามันดูเอาให้อีตังเอา
กินเป็นค่ะพี่สกายกินเป็น
ฮะ
โอ้เจ้าก็กินให้หมดไปอย่างนอนลูกอมนั่นได้กินแล้วเสียไว้เฮ็ดหยังผู้ใดก็สิอมต่อจากเจ้าอยู่ล่ะ
อืม
โอ้ย อะดูมีตังนะคะเล่นบอลกับน้องป้ายเบิงเบิงผุนผุนผุนญาติบอลญาติบอลกันแล้ว เอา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  <laughs> ญาติบอลญาติบอล ตังก็จะเล่นด้วยนะคะ <laughs> ญาติบอลกับพี่พี่ป้ายเลย <laughs> เอาเอา เฮ้ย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  <laughs> มีความสุขแล้วพี่ป้ายได้มาอยู่ด้วยวันนี้ ไปเดี๋ยวเอาใบทะเบียนบ้านมาบ่ เอามาหมดผู้ใดเอาให้ลุงเอาให้ตี มาหาเอง บัตรประชาชนนั่นดี ถ้าแมงที่เป็นกลุ่ม ขี้ช้างมอเตอร์ไซค์มัน จะเข้าตาทางเหนือเรียกแมงขี้ควาย โอ้ค่ะคือกันนั่นแหละค่ะคล้ายๆกันนะคะเวลาเข้าตาแล้วนี่รู้สึกว่าที่เฮ็ดให้ตาบวมค่ะเจ็บตาได้ มีตังเล่นบอลกับพี่ป้ายนะคะผุ่นผุ่นเล่นงานบอลกันแล้ว อีหยัง ลูกอมตกดินเพิ่นมา <laughs> เออตกดินกินได้ตกตกตกเอ้ยหยังก่อน
ตกไม่ได้ตกหายไม่ได้กิน
เออตกหายไม่ได้กิน ให้สาวอุ้มกินด้วยนะคะนี่ มาแต่โรงเรียนก็ให้กินคือ
พวก ตังค์เรียนบอสดีเลยว่ะ
ตังมักบอลแล้วตังนี่เล่นบอลดี ใช่ค่ะตัวเล็กๆเข้าตานี่เฮ็ดให้ตาบวมได้ค่ะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวน้องอุ้มบุญ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะ ขอบคุณสำหรับของฝากนะคะ เสียบค่ะเสียบหวาน หนึ่งเคหนึ่งไลค์คือหนึ่งกำลังใจค่ะแม่ค่ายก็ขอปิดคลิปไว้นะก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ